เราไม่ได้อยู่ที่บ้านเราก็เลยไม่ค่อยได้กลับไป
อืม อ
ครับแต่ปกติไหืว้ก็เป็นการเสริมสิริมงคลในทุกๆปีครับผมใช่เฮงปังเฮงปัง
ม อ่า เพลงปังดังรวย
อ่า ครับผม
ประมาณนั้นนะคะ
อ่า
แอบทราบมาว่าวันนี้น้องยูโรตื่นเต้นมากที่มาเจอแฟนคลับชาวโคราช
ใช่
เตรียมเพลงมา
ครับ
สิบแปด เพลง
ครับ
ไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่เหรอคะ
เตรียมมาสิบแปดเพลงแต่ร้องสองเพลง
ค่ะ อ่ะถูกต้องค่ะ
เตรียมมาสิบแปดครับ
ทำดีมาก <laughs> โอเคอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะ
ครับผม
คุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อช่วงหลังดีกว่า
ได้ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้จะให้น้องยูโรค่ะนะคะ ได้พบกับแฟนคลับค่ะ แล้วก็ได้มอบ สิบแปด ผลงานเพลงที่ร้องสองผลงานเพลง ให้กับชาวโคราชได้ฟัง
ได้ เลือกเพลงมาก็เหนื่อยเพลงฆ่าตัวเองทั้งนั้นครับเพลงแรป
ฮะ
ครับเอาเพลงแรปมาร้องในวันจีนเรื่องจริงครับ
เรื่องจริงไหมคะ ทำไงดีล่ะทีนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ข้างล่างต้องช่วยกันร้องแล้วล่ะค่ะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวไม่รอดนะคะ อ่ะโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ส่งมอบความสุขแล้วก็เสียงเพลงค่ะ และเวทีนี้ให้กับน้องยูโรค่ะ
ในวันที่เธอมาบอก เรื่องราวความรักของสองเรา ว่าฉันนั้นเคยรู้สึก ว่ามันน้อยลงบ้างหรือเปล่า อยู่เธอคนเดียวทุกวันไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำให้เธอคิดไปอย่างนั้นคิดมากไปนะเธอ แต่ฉันก็ยังทำงานตั้งแต่จันทร์ไปจนวันเสาร์ รักที่มีให้เธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้าไม่น้อยกว่านกอินทรีและมวลแมลงในท้องนภา มากกว่าพื้นดินไม่เท่าเม็ดทรายบนชายหาด และถ้ามันยังคงไม่พอเอาทะเลไปรวมกับเขาให้มีทั้งแสงและเงาและลองดอกไม้ที่ในอากาศมีแค่เท่านี้โปรดเธอพิจารณา ที่ฉันต้องทำงานหนัก ไม่เคยคิดเลยจะพักผ่อน จะนอนก็ไม่ได้นอน แค่อยากให้เธอนั้นสบาย Yeah เอาแรงเอาแรงฉันคงไม่ยอมต้องให้ทำงานหนักไม่หลับไม่นอนเอาเธอไปเขียนลงไปใน เธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้าไม่น้อยกว่านกอินทรีและ วนมาลายในท้องนภา มากับพื้นดินไม่เท่าเม็ดทรายบนชายหาด และจากมันยังคงไม่พอเอาทะเลไปรวมกับเขาให้มีทั้งแสงและเงาละอองดอกไม้ที่ในอากาศมีแค่เท่านี้โปรดเธอพิจารณา อยากให้เธอช่วยพิจารณาคนคนนี้ที่ไม่ธรรมดาที่นั้นโชคดีเหลือเกินที่ได้เธอมาประดับประดาฉันอยากจะดูแลเธอให้ดีเท่าที่มีมันยังไม่พออย่าน้อยใจกันเลยคนดีรูปเธอที่มีก็ตั้งอยู่ที่นั่นฉันไม่อยากให้เจอแต่ไม่อายใครเขาทำงานแต่ฉันอยากจะไม่สักที่ว่าน้อยลงก็เป็นนิดปัจจุบันนี้ กลางวันเดือนดักจนพ่ายจะไม่มีสิ่งใดที่มาแทนฉันได้หรอกจะรีบกลับมามันจะต้องการที่จะได้กลับหากเธอน้อยใจฉันจะเล่าอีกที สุดท้ายแล้ว ว่ารักที่มีเธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้า มากกว่าพื้นดินไม่เท่าเม็ดทรายบนชายหาด และจากมันยังคงไม่พอเอาทะเลไปรวมกับเขาให้มีทั้งแสงและเงาละอองดอกไม้ที่ในอากาศมีแค่เท่านี้โปรดเธอพิจารณา โอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะ ขอโทษด้วยนะฮะ เพิ่งเด็กหัดแรปนะครับไม่ใช่ศิลปินนะฮะแต่ว่าอยากทำครับก็สวัสดีชาวเดอะมอลล์โคราชทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ ก็ อีกเพลงแล้วกันนะครับผมก่อนที่ เราจะมาพูดร่วมร่วมพูดคุยกันนะฮะคนเยอะมากวันนี้ก็สวัสดีวันตรุษจีนอีกครั้งนะครับขอให้ทุกคนที่ดูอยู่ ทั้งฝั่งขวาของเวทีด้านหน้าและก็ด้านหลังรวมถึงข้างบนนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีปีที่รวยปีที่ปังทุกท่านเลยนะครับผม โอเค
โอ้ยต้องรู้คนพูดเยอะ
สาธุวันแล้ว
โอ้ยเพลงใหม่นะ ใช่ไหม
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจจะมีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากหยุดดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจคงรู้ดีว่าหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อไปฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยนะ เมฆฝนบนคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอผิดคีย์ปะเนี่ยเพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายแต่ฉันไม่กลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้ววันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ใกล้เธอฝันดีแต่ใจมันรู้ดีว่าหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิ่งว่างกับเธอได้เพียงสัก
อย่าปล่อยตัวฉัน
เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉัน ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ มาเด้อ ขึ้นมาไหม หนูกลัวเหรอคะหนูกลัวพี่เหรอคะ มาไหมขึ้นมาด้วยกันไหม น้องกลัวนะฮะ ผมลงไปได้ไหมผมลงไปได้ไหม ลงไปได้ไหมฮะ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ ฟ้าเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ เลยได้ไหม อย่าปล่อย ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่ฝนบนฟ้าคงรู้ดีใกล้มากคืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับ ขอบคุณครับ ตื่นเต้นมากนะครับคือเปิดมาไม่รู้ว่าร้องผิดคีย์หรือเปล่านะครับ ไม่ได้ร้องเพลงนี้นานมาก ครับ
โอเคค่ะ
จบลงไปแล้วนะครับสองเพลงครับตื่นเต้นมากครับคุณพี่
พี่ พี่พี่ขวัญเดินขึ้นไปได้หรือยังคะ
เชิญเชิญเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะหรือคุณพี่จะวิ่งขึ้นมาก็ได้ครับ
<laughs> โอเค อ๋อเดี๋ยวขอโทษค่ะ
ครับ
อุ้ยร้องเพราะมาก
ไม่มันตื่นเต้นเมื่อกี้
ร้องเพราะมากเลย
คือหูไม่ได้ยินดนตรีเลยเมื่อกี้ครับผมก็ไปของผมไปเรื่อยเขาเรียกว่าร้องนำ
อ๋อ ได้อยู่ นำดนตรี
นำดนตรีไปเลยอยากร้องอะไรก็ร้องครับผม
นำทุกอย่าง แล้วก็นำลงไปข้างล่างเวทีด้วยเมื่อกี้
ถูกต้อง
<laughs> ตื่นเต้นไหม
<laughs> ไม่ มันเป็นการแก้เขินถ้าร้องบนเวทีแล้วเพี้ยนน่ะมันน่าอายเราลงไปว่าเฮ้ยเราเราโฟกัสกับแฟนคลับนะเราสามารถร้องเพี้ยนได้
อ่า อ่า ร้อง อ่า ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรแต่ถ้าอยู่แต่ตั้งใจร้องอย่างนี้แล้วเพี้ยนเนี่ยอายเขา
งั้นหนูรู้แล้วครั้งหน้าเจอน้องยูโรถ้าเดินเดินอยู่อย่างนี้นะคะแสดงว่าซ้อมน้อย
ครับผม
<laughs> แต่แฟนคลับชอบแฟนคลับชอบเราว่าน้องโอเคเลย
ครับ ครับ
โอเคอ่ะก็จบไปแล้วสองผลงานเพลง